นอกจากเป็นดาว TikTok แล้ว เป็นดาวหวยด้วย ทุกวันนี้
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมฮะถูกมากสุดเท่าที่เคยถูกมันเท่าไหร่
คือ ก็เป็นร้อยใบอ่ะพี่เป็นร้อยใบ
โอ้โห ร้อยใบ
เป็นร้อยใบ
เป็นเงินเท่าไหร่ที่สูงสุดสูงสุดที่เคยถูก
ใช่ค่ะ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ พาทุกคนไปหวนคุย ย้อนอดีตกับลูกทุ่งสาวคุณภาพ สุนารีราชสีมา
ชุดนี้ห้าหมื่นบาทครับ ใช่ไหมฮะทำมันทำไมมันมันแพงตรงไหนฮะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วมีกางเกงอีกตัวหนึ่ง
มีกางเกงอีกตัวนะฮะ
คือสุดเจอแบบในแคตตาล็อกของฝรั่งนะคะแล้วก็
ฮะ
เอ่อเอาไปให้ร้านเขาตัดให้แล้วก็มันแพงที่ลูกไม้นี่จากฝรั่งเศส นะคะ
โอ้
ชุดนี้ยังอยู่ไหมนี่สามสิบปีแล้ว ชุดนั้นสวยมากนะจริงๆนะ ยังอยู่ไหมครับสุครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก่อนก่อนพูดถึงชุดหนูขอหมั่นไส้ตัวเองนิดนึงได้ไหม
ทำไม
ทำไมหนูต้องพูดเสียงสองด้วยในสมัยก่อน
<laughs>